เกลลี่เธอพาน้องโดดเรียนเหรอ เธอไม่เคยโดดเรียนทำไมเธอโดดเรียนไหนบอกครูสิ
พี่เขาชวน พี่เขาชวนหนูมา
อะไรเนี่ย ไหนยก
เฮ้ย
โอ๊ยเห็นไหมบอกแล้วว่าห้ามโดดเรียน
ลา
หรอ
พี่โยกพี่โยกวันนี้เปิดเทอมวันแรกอ่ะมันมีคาบครูน้ำหนึ่งอ่ะไม่อยากเรียนอ่ะ
โอ้ไอ้ไม้เปิดเทอมวันแรกใครเรียนกันฮะ
อืม
อาทิตย์แรกใครเขาเรียน
แต่ไม่อยากเรียนนะโรงเรียนเราแปลกเปิดเทอมวันแรกได้เรียนเลย
เคยได้ยินสุภาษิตคำนี้ไหม
อะไร
คาบว่างสร้างได้ด้วยตัวเราคาบว่างสร้างได้ด้วยตัวเรา คิดเหมือนกันไหมน้อง
แค่พี่คิดผมก็พร้อมสนอง
แค่สองคนมันแล้วไหม
เราไปช่วยเขาโดดเรียนไหม
ความคิดดีไปชวน
ไป มา
อะไร
เกลวันนี้มันน่าเบื่อไม่อยากเรียนเนาะ
ว่า เออ
ว่าแล้วว่าจะไปชวนอยู่พอดี
อ่าวันนี้ถือว่าใจตรงกัน
นนนนไปคุยกันสองคน
แล้วพวกนี้อ่ะพวกนี้อ่ะ
ไปสองคนนู้นเลย
ไป
ยังไงโดดไหมโดดไหม
อาบิเกลเอ้ย
อาบิเกลบีวา
ยังไง
โดดปะ
เราเรียนกัน
วันนี้มันเบื่ออยากโดดไปเล่นร้านเกมอ่ะ
โดยทำไมพี่เราเป็นเด็กดีนะ
โอ้ยอย่ามาทำตัวดีแถวนี้เลยดีอะไรกินขนมในโรงเรียนเนี่ยครูก็ไม่ให้กินเนี่ยเอามาเลย
จริงจริงจริง มาแบ่ง
แบ่งเลย
ว่าแต่หนูก็ยังไม่เคยเลยงั้นลองไหม
เอาไปล่ะ
เอามาวาโดดไหม
โดด
ไป
ไป
ไปจุดประจำเราไหม
ไป
ไปโดดกำแพง
พาน้องไปซื้อขนมด้วยมามามาขึ้นรถ
รถไป ขับให้
เฮ้ยฮัลโหลโดดเรียน เฮ้ย
ไป
พี่พี่
อะไร
ครูน้ำหนึ่งมา
แวบอยู่แถวนี้ไปไหนกันเนี่ยฮะ
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไหนอยู่ไหนกันเนี่ยฮะอยู่ไหนกันเนี่ย ฉันเห็นแวบๆเมื่อกี้ไปไหนนะ
ทุกคนคุณน้ำหนึ่งอยู่ข้างรถเรายังไงดี
นั่นสิก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะอยู่ตรงนี้คุณน้ำหนึ่งต้องรู้แน่เลยว่าเรามาโดดเรียน
เอาไงก็โดดเข้ารถเลยดีโอ้มันไม่รู้หรอก
เราจะวิ่งไปทางไหน นี่ไงเราก็ไปลักพาตัวครูไปไว้ไหนสักที่หนึ่งก็ได้
พี่ใหม่พูดอะไรให้มันเป็นจริงได้ไหม
งั้นเอาแพมเพิร์สไปครอบหัวครู
เออ
เนี่ยอีกคนนึง พี่เรา
ถุงยางครอบหัว
เอาไงอะ
ควรวิ่งออกไปเลยไหม
ครูแล้ววิ่งเข้าโรงเรียนเลยตอนเนี้ย
ก็รอครูน้ำหนึ่งเผลอแล้วก็วิ่งหนีกันไปเลย
อืม
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนึงมันมาอีกแล้วนะ
หนึ่ง
ไปเยอะ
วิ่งวิ่งวิ่งหนี
แวบๆไปไหนกันแล้วเนี่ย นั่นไงพวกนั้นโดดเรียนอืม
ยังไงดีวะ แล้ว
อืมนึกว่าจะรอดเหรอ ไหนยก
เฮ้ย
ไหนยก
เฮ้ย
เธอนี่โดดเรียน
ไม่ได้โดด
ไม่โดดที่ไหนไม่โดดแล้วหนีทำไมลงมาเลยลงมาลงมา
โอ้ก็นึกว่าผีตามเลยหนีอะไรเดี๋ยวครู
ลงมาแล้วเธอจะแอบทำไมถ้าเธอไม่โดดอ่ะฮะ
ไม่ผมเล่นซ่อนแอบกับเกลอยู
อ่ยู่อยู่นี่อยู่นี่ฉันจะไปหาพวกเธออีก นั่งรอฉันอยู่นี่เดี๋ยวฉันจะมาลงโทษนั่งลง
รอทำไมตรงนี้อ่ะ จะไปห้องแอร์
ไม่ต้องห้องแอร์นั่งตรงนี้ อืมใครจะเป็นไรต่อไปไปหาก่อน
อย่าเสียงดังไหมโอเคพี่เกียวพาน้องมาขายตรงนี้แล้ว ใช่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  มันมาเห็นครูไหมถ้าเห็นครูบอกพี่เกียวนะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว สองสาม I love you
ไปแล้วพี่เชียร์ เกลลี่เธอพาน้องโดดเรียนเหรอ
ครู ครู ไม่ได้โดดหนูมาเก็บหอเอ้ยเก็บเห็ดหนูมาเก็บหอเอ้ยเก็บเห็ด
อย่าอย่าอย่าฉันเห็นพวกเธอวิ่งหนีฉันเป็นกลุ่มเลยเมื่อกี้
จริงเหรอครู
เธอสองคนไปนั่งรอครูตรงนู้นโน่นที่เดียวกับพี่หยกไปเลย
เจอพี่หยกแล้วด้วย
เจอแล้วไปที่เดียวกันเลยนะ
ครูขา
ไม่ต้องมาขาไปเลย เร
ครูอย่าหัก็คะแนนหนูได้ไหม
วๆ ไม่ต้องเรื่องมากเลยเธอ
ครั้งแรกของหนูเองเนี่ย
เธอไม่เคยโดดเรียนทำไมเธอโดดเรียนไหนบอกครูสิ
พี่เขาชวน พี่เขาชวนหนูมา
พี่ชวนโอเคพี่ชวนไปนั่งรอตรงพี่หยก ข้ออ้าง ไหนไหมลายต่อไปฉันเห็นเธอละ นายไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเธอโดดเรียนใช่ไหม
โดดเรียนอะไรมายืนรอเพื่อนโดดเรียนอะไรมายืนรอเพื่อน
ใครนำใครนำ ใครนำใครนำใครน
หยก
ำนายไหมจะนับหนึ่งถึงสามเธอไปรอที่พี่หยกเดี๋ยวนี้เข้าใจไหม
เราตรงนี้แหละเราตัวเล็กไม่มีใครมองเห็น เฮ้ยอะไรอะ ตุ๊กแกปะเนี่ย
อะไรอ่ะไว้ล้อเลย
ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
อะไร
แหม ทำเนียนนะทำอะไร
ทำอุปกรณ์
อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์การเกษตร
ฉันเห็นนะใหม่จังเธอวิ่งหนีกันมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเธอเนี่ยคนสุดท้ายแล้วที่ฉันตาม
ไม่ได้วิ่งเป็นก้อนหนูวิ่งเป็นขบวน
เธอจะมาเถียงครูอีก
อะไรหนูไม่ได้เถียงหนูแค่อธิบาย
มาอธิบายอะไร ใครชวน
หยก
หยกใช่ไหมทุกคนบอกหยกหมดทุกคนเลย
ใช่ ใช่หยกมันชวน
แล้วเธอทำตามเขาทำไม
อยากลองไง
อ๋ออยากลองโอเคไปรอที่หยกเลยเดี๋ยวจะได้ลองแน่ อยากลองอยากลองของ
โอ๊ยเห็นไหมบอกแล้วว่าห้ามโดดเรียน
ลา
หรอแหม
ตอนแรกคิดกันแค่สองคนพอปะนุ่นใจตรงกันพอโดนมา
เออ
เห็นไหมหนู
โทษ
กำลังจะชวนเลยแหม
บอกแล้วว่าหนูไม่เคยโดดแล้วพี่ก็มาชวนเนี่ย
อะไรล่ะ
เออนิสัยไม่ดี
อืม
อ่าหยุดหยุดเถียงกันหยุดทะเลาะกันได้แล้วพวกเธอ
เลย
ธันวาไปนั่งดีๆอยากโดนตีใช่ไหม นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนี่ครูจะบอกทุกคนนะนายก
ว่านั่งดีๆอย่าเล่นกับระบบ
ทุกคนเขาบอกหมดเลยว่าเธอเป็นคนนำ
รอบแรกไอ้ไม้มันบอกว่าไม่อยากเรียนเลย
พี่เป็นคนชวน
ผมก็เลยบอกว่าผมก็แค่บอกว่าครับว่างสร้างได้ด้วยตัวเรามันก็ชวนโดดเลย
น่ะ เออครับว่าสร้างด้วยตัวเราสร้างด้วยวิธีนี้เหรอนายกฮะ
Yes sir
Yes sir Yes sir ในไม้นี่คนหนึ่งต่อไปนะครูจะให้พวกเธอเรียนภาษาอังกฤษวันละสิบชั่วโมง
อุ้ย อะไรเนี่ยอุ้ย โอ
โอ้ยสิบชั่วโมงครูแค่หนึ่งนาทีหนู
้อะไรเนี่ย
หนู
ก็จะไป
เกิน
ตายห่าเลย
พอดี
ไปเปล่
อ่ะ
ไม่
ห้านาทีหนูก็จะเป็นลมตายแล้ว
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ภาษาอังกฤษล้วนๆ
โอ๊
ถ้าเรียนแล้วมันพูดอังกฤษได้ก็เรียนไปนานละอันนี้เรียนอะไรไม่รู้
ก็พูดได้สิเธอไม่ใส่ใจไง
ยิ่งเรียนอังกฤษหนูยิ่งอยากโดดอะครู
เธอไม่ใส่ใจไง
ไหนครูลองพูดมาสักประโยคสิ
I love you
ว่า
เอ้ยพัก
โอ้
ขออีกประโยค
เถอะ
Don't love don't love I don't care
โอ้
น้ำลาย
ขอ
I hate
กระเด็น
ประโยคยาวๆ
wanna โอเค เข้าเรียนทางภาษาอังกฤษเลยไปรอเลย เดี๋ยวนี้เลยไป
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สาม
เด้มา
ฉันบอกให้พวกเธอไปรอห้องภาษาอังกฤษ พวกเธอไปไหนกันอีก
ห้องน้ำ